สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเรานะครับผมชาว Trick Room นะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่ท็อปแล้วก็พี่โดมครับผมเป็นอัศวินทั้งคู่เลยนะครับโอ้เป็นฝั่งคุณโดมเปิดก่อนครับ จั่วมาสองใบโอ้โหแล้วมีพลเสบียงด้วยครับอัศวินใส่พลเสบียงครับ เห็นมันเป็นสีเจมก็เล่นไปเลยครับ เปิดมากดความเจริญเลยครับ จั่วสองโอ้โหจั่วเป็นชายจากอนาคตครับ อย่างนี้ตั้งบอร์ดแบบปลอดภัยครับโอ้แล้วลงอาเธอร์ครับ จ่ายเจ็ดครับโม่ดาบสองใบครับ สเปรย์อัศวินหนึ่งตัวครับ เทคไม่เกิดกับตีไม่ได้ครับ แน่นอนครับ combo ใหม่ของเราครับ เป็นดาบอาเธอร์กับดาบใหม่ครับผมดาบแดงครับจำชื่อไม่ได้ครับ แล้วก็อัศวินตัวนั้นที่เสกลงมาก็เป็นกาเวนครับแน่นอนครับโอ้โหเป็นท่าเดิมแต่มีดาบใหม่ครับโอ้โหและดาบของเขานะครับ กดเทคจากในหลุมได้นะครับ ดาบโอลิวันของเขาเนี่ยกดจากในหลุมได้โอ้โหแล้วปูต่อไม่รอแล้วนะครับ ลงกาเวนครับเอ้ยไม่ใช่ครับอาเธอร์ครับโอ้โหแล้วอาเธอร์เปิดมาเป็นอาเธอร์ครับ พระเจ้าช่วยครับ นี่บอร์ดแรกมันใหญ่โตมโหฬารครับ อย่างนี้คุณท็อปฝั่งซ้ายนะครับ คิดหนักแล้วครับว่าจะเคลียร์ยังไงครับโอ้แล้วเทคดาบ Excalibur เลยครับ โม่หนึ่งครับแล้วมาติดครับ เทคบอกว่าจะไม่ถูกนำออกจากสนามนะครับสำหรับอาเธอร์ครับโอ้แล้วผ่านเลยครับผม เขาเลือกคุณท็อปครับ ต้องแก้บอร์ดแล้วครับผมโหแล้วมือคุณท็อปเนี่ย ค่อนข้าง ค่อนข้างยากอยู่ครับ แต่ว่ามี gem อยู่ครับ แล้วเหมือนจะจ่าย เหมือนจะจ่ายทิตันลงกาเวนหรือเปล่าครับ เอ้ย ลงอาเธอร์หรือเปล่าครับโหแล้วเป็นเบดิเวียก่อนครับโอ้โหใบนี้ โม่ดาบหนึ่งใบนะครับผมแล้วเอาอัศวินมาโปะ top deck ครับโหดาบที่จะโม่เป็นดาบอะไร แน่นอนว่าต้องเป็นดาบเขียวหรือเปล่าครับ แน่นอนครับ ดาบเขียวมาแล้วตาม step ครับ สับเสร็จนะครับ เราจะเอาอ่านี่ครับพลธนูครับเอามาโปะครับทิสตันครับทิสตันนะจำชื่อได้แล้วทิสตันครับ จากนั้นก็จะลง จะลงอาอาเธอร์เอ้ยไม่ใช่ดิกาวอาลานเซลอสครับอ่าจะลงลานเซลอสโอ้โหชื่อฝรั่งมากเปิดจ่ายสี่เจมอะลงเป็นลานซิลอสครับโหเปิดสองทิตันครับ ลงมายิงครับ ยิงได้หนึ่งตัวครับโอ้โหแน่นอนครับ ยิงอะไรโอ้โหแล้วคุณโดมแอบชี้นำครับว่ายิงกาเวนไหมโอ้แล้วยิงกาเวนจริงครับ การชี้นำสำเร็จครับ ยิงตัวที่ควรยิงครับ ยิงตัวมีโล่มนุษย์ไปก่อนครับโอ้แล้วคุณท็อปเคลียร์ไปหนึ่งครับ แต่คุณท็อปจะได้ตีก่อนครับ บอร์ดของคุณโดมเนี่ยอาจจะแตกก่อนได้ เพราะว่าเล่นมาซ้ำหมดมืออย่างนี้แล้วคุณท็อปมือใบเดียวครับโหคุณโดมแอบชะเง้อมาดูแล้วครับว่า มือใบเดียวเป็นอะไรขอดูด้วย เหมือนเข้า battle phase แล้วครับ คุณท็อปประกาศโจมตีหรือเปล่าครับ ยังไงก็ต้องตีครับ อย่างน้อยเราเอา ลานเซลอตเขาออกไปแล้วกดเทคดาบครับ เป็นดาบแดงครับ ดาบแดงนี่เหมือนจะ ตีเตะไข่ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดครับ และเหมือนจะตีไปที่คาเวนครับสี่ชนสี่หรือเปล่าครับ โอ้ดาบบอยหนึ่งครับ เลยไม่ตายครับ โอ้ได้ทำลาย magic จากเทคดาบครับ เอ้ย โอ้วิธีแก้มันเป็นอย่างนี้เองครับ เข้าใจแล้วครับ และเหมือนจะสามัคคีตีอาเธอร์อย่างนี้ อาเธอร์ต้องตายครับผม โอ้ ไอดาบแดงนี่มันของดีจริงๆเลยครับ เคลียร์อาเธอร์สองชีวิตไปเรียบร้อยครับแล้วเหมือนเข้า turn คนเดิมคนเดิมทุยคุณโดมครับผมฝั่งขวาครับ กำลัง เล่นอยู่ครับผมว่าจะแก้บอร์ดยังไงบอร์ดเขาก็ใหญ่เหมือนกันครับ เราหมดมือแล้วด้วย แต่ผมจำได้ว่าคุณโดมนะครับ มีเลือกมันครับ เลือกมันสำหรับพวกจนครับ เหมือนจะใช้เพื่อมาแก้เกมหรือเปล่าและเหมือนจะใช้เป็น อะไรเอ่ยมันจะจ่าย gem ครับ โอ้แล้วกดเลือกมันครับหยิบจากใน deck ครับโอ้โห คาดว่าน่าจะหยิบเจคมาหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจว่าใส่หรือเปล่าครับ ถ้าไม่หยิบเจคก็อาจจะหยิบลานเซลอตแล้วมาเปิดลุ้นหรือเปล่า ต้องดูครับว่าจะหยิบเป็นใบไหนครับ มามารอดูด้วยกันครับ โอ้แล้วเหมือนจะ เลื่อนมาเป็นอัศวินตัวใหม่มอเด็กครับ โดมกำลังคิดอยู่ครับว่ามันจะช่วยอะไรเราได้บ้างตอนนี้ แล้วเหมือนจะเลื่อนสุด deck แล้วครับ ผมว่าตอนนี้ถ้าเป็นเจคก็น่าจะได้อยู่นะครับ บอร์ดนี้ แล้วเหมือนจะเป็นเจคจริงด้วยครับผม เจคต้องเอาออกสักตัวครับ แล้ว power หนาๆเลย แล้วเหมือนจะจ่ายสี่ gem ครับ จ่ายพลเสบียงลงเป็นเจคเลยครับ มาแล้วครับ เจคตัวดีตัวร้ายครับ แล้วเหมือนจะกด เทคดาบครับผมโอ้ไอลานเซลอสนะครับผมไอที่มันส่องแสงขาวๆครับ ไม่เห็นอะไรเลยมันเป็นอัศวินลานเซลอสนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ครับ ตัวขาวๆเนี่ย แล้วเหมือนจะตีแล้วครับ เข้าไปเข้า phase แล้วครับ เอาหกตีไปที่สี่ครับโอ้โหแล้วคุณท็อปก็ไม่มี react ครับโอ้โดนเคลียร์บอร์ดไปเป็นตับปฏิยายครับ เหมือนเข้า turn คุณท็อปจั่วอีกสองครับจั่วให้มือเป็นสามครับ โอ้โหแล้วคุณท็อปเหมือนจะผ่านหรือเปล่าครับเหมือนจะมีล้มโต๊ะแต่เลือกที่จะกดความเจริญครับแล้วโอ้โหแล้วพี่โดมชายไปเลยครับท็อปก็โอ้โหแม่งเครียดเลย แล้วเหมือนจะผ่าน turn อย่างนี้เข้า turn คุณโดมครับ มือสามใบครับ มือสามใบ โอ้โห สามใบแล้วยังไงครับ แต่บอร์ดใหญ่เหลือเกินครับ มีอาเธอร์ด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่อาเธอร์ครับลานเซลอสตัวขาวครับ โอ้โหแล้วคุณโดมครับเหมือนจะจ่ายสาม gem ครับลงเป็นเบดีเวียเหมือนกันครับเบดีเวียโมดาบครับโมดาบมาแล้วโมดาบ โอ้โหแล้ว ศึกครั้งนี้ครับ ยาวนานมากโอ้โหแล้วการ์ดส่องสว่างจัดเลยครับ กล้องหมอกภูกระดึง ไม่เห็นอะไรเลยครับ เบดิเวียโม่ดาบเสร็จเอาอัศวินไปปอดไปโปะครับเปาะอะไรล่ะโปะ top deck ครับหนึ่งใบครับ โอ้โหแล้วใบนั้นแน่นอนครับต้องเป็นอาเธอร์ครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาเธอร์จะโม้ดาบ โอ้ย หรือเปล่าครับ แล้วมันหาต่อครับ แล้วเป็นอาเธอร์ครับผม เอาอาเธอร์ไปวางด้านบนอย่างนี้โอ้โหนี่ครับ แล้ว turn หน้าพร้อมลั่นครับเบดิเวียพาวบวกหนึ่งครับ เบดิเวียครับตอนนี้พาวสี่ครับสี่ตีหนึ่งครับคุณท็อปไม่มี react magic ครับแต่ มีให้สำหรับชายคนนี้ครับ <laughs> มีให้สำหรับเจ๊ครับโอ้โหเจ๊หลับครับแล้วเปิดมิมี่อย่างนี้โอ้โห คุณท็อปชอบเลยครับผมเปิดห้าใบครับ เหมือนจะอยากได้ลานเซลอสหรือเปล่าครับหรืออาเธอร์ก็ได้ครับ เฮ้ยขออาเธอร์ได้ไหมแล้วไม่มีอาเธอร์ครับ มีโอนิยาเด็กหนวดกับทิสตันแล้วก็อามีเอ้ยแต่มีลานเซลอสครับ ถ้ามีลานเซลอสอย่างนี้ก็คิดว่าน่าเล่นเหมือนกันครับและเหมือนจะหยิบเป็นเด็กหนวดโอเดนย่าครับแล้วที่เหลือเอาไว้ใต้กองครับ โอ้แล้วเรียงนิดหน่อยครับเผื่อมีกดร้านให้เซอร์ไพรส์ครับ โอ้แล้วเรียงใต้กองเสร็จอย่างนี้จะลงอะไรมาหรือเปล่าแล้วจ่ายสี่ครับเด็กหนวดแล้วลงลานเซลอสเปิดสองครับเจออัศวินสเปรย์เลยครับ อุ้ยโอ้โหแล้วเจออาเธอร์ พระเจ้าช่วยครับ โอ้โหอย่างนี้มันคุ้มมากเลยครับจ่ายสี่แต่เหมือนลงเจ็ดมาด้วยอย่างนี้ และ และเทคอาเธอร์ไม่เกิดนะครับเพราะว่าลานเซลอสเนี่ย เพราะว่าอาเธอร์เหมือนจะต้องจ่ายจากมือหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดครับ แต่เหมือนมีดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ อย่างนี้ เอ้ยมีหรือเปล่าครับ เหมือนคุณท็อปไม่ได้โม่ไว้ มันจะเป็นแต่คุณโดมครับที่โม่ดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ไว้ แล้วยังไงครับจะกดเทคดาบไหม คิดว่าต้องกดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันตีลานเซลอสเขาไม่ตายโอ้แล้วโม่มอนตี้ครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โม่มอนตี้ติดอาเธอร์พาบวกสองตอนนี้อาเธอร์พาเจ็ดครับ โอ้เจ็ดนี่หนานะครับเนี่ย เฮ้ยแล้ว โอ้จะเห็นคุณโดมมีเปิดหน้าต่างครับ แต่ถ้าเปิดหน้าต่างอาเธอร์แล้วอาเธอร์ได้กดเทคนี้ก็งานหยาบเหมือนกันครับเข้าแต่คุณโดมจั่วสองครับ จั่วได้ land magic ของ นิโคลายครับแล้วก็มือก็มีเปิดหน้าต่างครับ โอ้ถ้าอยากเคลียร์นะครับต้องเปิดหน้าต่างครับโอ้แต่ยังไม่เอาครับผมรอให้เขาบุกมาก่อนแล้วเข้า turn คุณท็อปจั่วหนึ่งครับ โอ้แล้วก็ลงโต๊ะอัดเลยครับผมไม่ให้แล้วครับผมสำหรับเปิดหน้าต่างครับ รีมือครับทั้งสองฝ่ายครับ เอาการ์ดบนมือกลับเข้า deck แล้วจั่วคนละสี่ใบครับ โอ้ช็อตนี้ล้มโต๊ะถือว่าโอเคเลยครับ โอ้โหแล้วเหมือนจะ มันจะยังไงต่อครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โหศึกนี้นี่น่าจะมันมากครับผม เพราะว่าทั้งสองฝ่ายแก้กันไปแก้กันมาครับแล้วเหมือน ยังเป็นฝั่งคุณท็อปอยู่นะครับฝั่งซ้ายครับยังอยู่ใน turn นะครับกดล้มโต๊ะไปโอ้แล้วมือมีทีตันครับกับความกล้าหาญครับ โอ้ถ้าเป็นผมลงสามบ้านลูดเลยก็น่าจะดีเหมือนกันครับ แต่กดเทคดาบไปแล้วติด Excalibur ไม่ได้นะครับ โอ้โหแล้วเหมือนคุณท็อปจะ เหมือนจะเข้า battle phase แล้วครับ อ่ะแล้วตีก่อนเลยครับหนึ่งบ้านครับอู้แล้วเปิดเป็นจันหนเขี้ยวครับ ได้จั่วเฉยๆครับอู้แล้วตีบ้านเดียวกักไว้ก่อนครับ โอ้แล้วตีบ้านเดียวอย่างนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าเป็นผมน่าจะตีสามสองบ้านไปเลย อย่างนี้คุณโดมสามารถผ่าน turn ก่อนได้ครับถ้ายังไม่เล่น เพราะว่าตอนนี้นะครับเราจะไม่โดนล้มโตแล้วนะครับอันนี้คือ ban list ใหม่นะครับล้มโตใส่ใบเดียวนะครับตอนนี้ น่าจะไม่โดนรีมือแล้วครับ เข้า turn คุณโดมจะจ่ายเจ้มลง จะจ่ายสี่ครับลงมอเด็กครับโอ้โหมอเด็กอัศวินตัวใหม่ครับกล่อง บี ที ศูนย์แปดครับ แต่มอเด็กเทคไม่มีการโม่ดาบนะครับ แล้วยังไงต่อครับคุณโดมเหมือนจะถืออะไรอะครับแอสการ์ดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับมันใส่ด้วยเหรอครับผมน่าจะมองไม่ชัดครับ หรือว่ามันเป็นดาบเกลาตินครับอ๋อมันคือแอสการ์ดครับมันคือแอสการ์ด อาจจะมีท่าแปลกๆครับ เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนคุณโดมจะใส่อีชาด้วยครับเป็นอัศวินแบบ มีท่าเยอะๆครับ โอ้โหแล้วคุณโดมคิดนานเลยครับช็อตนี้ อาเธอร์ต่อให้ไม่ใช่ดาบเอ็กคาลิเบอร์ก็น่ากลัวครับ อาราเทคมอเด็กครับกำลัง กำลังกดอยู่ครับผม กำลังเลือกคิดวิธีแก้บอร์ดอยู่ครับ อ่ะแล้วก็เทคมอเด็กเลยครับโม่ครับผม ดาบของเขาครับ ดาบของเขาอยู่ไหนดาบของเขามาแล้วครับดาบนี้บอกว่าจะ ตีเตะไข่ได้ครับเอ้ยมันเอาขึ้นมือเหรอครับเนี่ยใช่ไหม มันเอาไปไหนครับเนี่ยดาบมอเด็กเนี่ย ไม่รู้ครับอ๋อกดเทคดาบเขียวครับ เอาเป็นดาบเขียวครับผม โอ้โหและ มอเด็กพาวสี่หรือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่สี่ครับห้า ตั้งต้นมันนี้โอ้แล้วกดหมอ อ๋อพาวสี่ครับพาวสี่ชนพาวสี่แล้วกดหมอโอเคครับขอโทษด้วยครับเดี๋ยวเข้า turn คุณท็อปนะครับหลังจาก battle phase ครับคุณท็อปเหมือนจะมี อุ้ย เราจ่ายสี่ลงอูดอูดลงอุบัติเหตุครับแต่ต้องเปิดเป็นค่าคอร์สนะครับ เอ้า โอเคครับต้องเปิดเป็นค่าคอร์สครับ แล้วเวทล้วนหรือเปล่าโอ้โห ไม่เปิดอาเธอร์ โอ้โหอย่างนี้ โอ้คุณท็อปมากระดวงจริงครับอาเธอร์อยู่ทุกที่ครับ เป็นไปไม่ได้ครับเปิดอย่างเงี้ยเปิดอย่างนี้คือโหดเกินนะอย่างเงี้ย โอ้โหเคลียร์แบบ เคลียร์ด้วยการ์ดเพียงสองใบอะครับ ดีโดนอุบัติเหตุไปครับไม่งั้นเรามีอูดยืนบนบอร์ดอีกตัวหนึ่งแล้วเหมือนจะจ่ายทิตันครับ ลงเอ้ยอัศวินอะไรวะเนี่ย อัศวิน ไอ้นัทหรือเปล่าครับเนี่ยไอ้ไอ้นัทใช่ไหมโอ้โห อันนี้มันไม่มันไม่ติดเทคอัศวินนะครับอย่างเงี้ย โอ้เดี๋ยวได้ฮาอยู่ครับตัวนี้โอ้เราตีสองบ้านไปเลยครับเปิดเป็นพี่หน่วงกับโดมครับผมดวงตุ้ยโดมเก็บเจมครับผม เก็บเจมครับ โอ้โหแล้วคุณโดมช็อกครับเปิดมาเป็น อาเธอร์อย่างนี้คอเจ็ดนี่ยิงยิงแทบทุกตัวแล้วนะครับเนี่ย แล้วคุณโดมคิดหนักเลยครับ แอบช็อกไปหนึ่งวิครับ โอ้แล้วมือสี่ใบกำลังจะเป็นห้าใบครับเพราะว่ากำลังจะเก็บ gem ครับ โอ้แล้วหยิบเป็น พลเสบียงครับเอามาจ่ายครับ โหดแต่บนมือมีลานเซลอสอย่างนี้น่าจะได้ลุ้นครับและเหมือนจะจ่ายเจ็ดครับลงอาเธอร์ครับผม อาเธอร์ปล่อยเลยครับผม แต่อาเธอร์คุณโดมเนี่ยเหมือนจะโม่ดาบไม่ได้แล้วครับเพราะว่าดาบน่าจะไปหมด deck แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับจุดประสงค์เราคือเอามากดโอลิวันดาบเอ็กคาลิเบอร์ครับโอ้พาวเจ็ดครับผมผลของดาบบวกสองนะครับ เราจ่ายแอดการ์ดเปิดลานเซลอสอย่างนี้เปิดอะไรเปิดโอ้โหเปิดกาเวนครับ โหนี่มันโอ้โหตายแห่งความเดือดเลยครับต่างคนต่างไม่ยอมกันครับ โหแล้วบอร์ดคุณโดมเนี่ยถ้าไม่ใช่เมตตาก็เอาลงยากครับโอ้แล้วจัวมาเป็นอีชาครับแต่เพิ่งทิ้งแอดการ์ดไปครับน่าจะไม่มีความหมายครับแล้วเหมือนอาจจะเอาเจ็ดตีหกไปเลยครับเพราะว่ามันไม่มีดาบเอ็กคาลิเบอร์ครับ โอ้แล้วไอ้นัทยืนสี่ครับไอ้นัทอัศวินครับ ไอ้นัทอัศวินยืนสี่แต่ว่า เลือกที่จะไม่ตีได้ครับ เพราะว่าทั้งกาเวนแล้วก็ลานเซลอสเนี่ย power เท่ากันครับ แต่ถ้าเป็นผมอะตีแรกไปเลยเออถูกต้องครับผมต้องตีแรกนะครับเดี๋ยวเขามีของปั๊ม damage ครับ โอ้แล้วเข้า turn คุณท็อปอย่างนี้โอ้โห ไม่มีของเล่นครับน่าจะผ่านเลยครับแล้วเข้า turn คุณโดมอย่างรวดเร็วมือหนึ่งจั่วสองครับจั่วมาเป็นเปิดหน้าต่างครับผมกับกาเวนอีกแล้วครับโหคุณโดมเนี่ยน่าจะใส่อัศวินอย่างละสี่นะครับยกเว้นอาเธอร์ครับ โอ้โหแล้วอย่างนี้ตีก่อนเลยครับยังไงครับ ต้องตีนะครับ เปิดบ้านโล่งอย่างนี้ เอ้ยแล้วคือยังไงอ๋อเทคดาบครับ โอ้โหแล้วโม่เป็นอาเธอร์ครับ เทคดาบโม่หนึ่งครับ โอ้เหมือนจะโอ้ติดให้กาเวนพาเป็นเจ็ดครับ ต้องทำให้มันยากเข้าไว้ครับ แล้วตีมาอย่างนี้ครับเปิดเป็นไอฮอนครับจั่วหนึ่ง โอ้โหแล้วเข้า turn คุณท็อปมือห้าใบครับ มือห้าใบกับบอร์ดบอร์ดอาเธอร์กาเวนเนี่ยห้าใบไม่น่าพอครับ โหแต่น่าจะเป็นอาเธอร์ตัวสุดท้ายแล้วครับเพราะว่า น่าจะลงมาแล้วทีนึงแล้วก็โดนโม่ครับแล้วจั่วทีตันอย่างนี้ ลงกาเวนอีกตัวหนึ่งก็ไม่แย่นะครับ บอร์ดน่าจะใหญ่มากครับ แต่คุณโดม ยังไม่ลงครับช็อตนี้ถ้าลงสี่ตัวแล้วปิดบ้านได้ผมว่าก็อาจจะดีครับ และนั่งนับเจมครับ เหมือนจะรอจังหวะสวนครับ สำหรับคุณท็อปเนี่ย ตีสามฮิตแตกครับผมแต่มือน่าจะมี react magic ครับเลยปล่อยผ่านไว้ แล้วก็โอ้โหคุณโดมกดเทคดาบไม่หยุดครับ กดเทคดาบเขียวมาอีกหนึ่งอันครับติดให้กาเวนครับกาเวน ยังไงครับกาเวนเผาเจ็ดครับ โอ้ อาเธอร์ประกาศตีครับไม่มีอะไรครับแล้วปล่อยผ่านเลยครับ คุณกาเวนยืนแปดใน turn ฝั่งตรงข้ามครับ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ โอ้โหแต่มือคุณท็อปเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วครับแล้วสามารถ แก้บอร์ดได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ต้องเล่นแล้วครับเพราะว่ามือเจ็ดใบ แล้วถ้าผมคิดว่าผ่าน turn นี้ไม่ลงอะไรคิดว่าน่าจะแพ้แล้วครับ เพราะว่าคุณโดมเนี่ยน่าจะโถมสี่ตัวแล้วก็เตียดบ้านไปเลยครับ ตอนนี้คุณท็อปต้องเล่นแล้วครับฝั่งซ้ายครับ และเหมือนจะจ่าย ลงมาครับลงเป็น นายครับโอ้ไม่เห็นนายตัวนี้นานนะครับปกติเห็นแต่เจริญนายครับ นายหยิบกุยครับ โอ้แล้วกุยมาแล้วครับ โอ้โหฝั่งคุณโดมเนี่ยอาเธอร์มันยืน มันยืนเจ็ดส่วนกาเวนยืนแปดเนี่ยมันโอ้โห มันก็เหนื่อยอยู่ครับตอนเคลียร์เนี่ย โอ้โหแต่ว่าคุณท็อป โหไม่รู้เหมือนกันว่ามือคุณท็อปพอที่จะเคลียร์หรือเปล่าครับ เพราะว่า โอ้โหแล้วก็ จมน้ำครับต่างฝ่ายเลือกอวตารหนึ่งตัวของเรากลับเข้ากลับเข้าใต้กองครับ ไม่แน่ใจว่าสับหรือเปล่าแต่ดาบหลุดนะ โอ้กลับเข้าใต้กองเฉยๆครับไม่ต้องสับครับ อู้เป็นการ์ดใบเดียวที่เคลียร์โดยไม่ต้องเสียมือเยอะเลยครับแต่เสียการ์ดบนกระดานเรา อู้แล้วถ้าเกิดเป็น พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยฝั่งคุณโดมน่าจะหนักเลยครับถ้าอาร์เธอร์ยืนตัวเดียว แต่พอดีมีกาเวนนะไป จมน้ำแทนได้แล้วเข้า turn คุณโดมอีกแล้วครับโหคุณท็อปนี่เล่นบ้านโล่งเลยครับน่ากลัวนะครับอย่างเงี้ยถ้าคุณโดมลงได้สี่ตัวแหละครับอาจจะได้เห็นผู้ชนะแล้วครับ และยังไงครับคุณโดม บนมือครับผมมีทั้ง เปิดหน้าต่างครับกับทิตันครับ โอ้โหและ เหมือนกำลังเช็คมือก่อนครับว่าจบได้ไหม ถ้า turn นี้จบได้ก็คิดว่าไม่น่ายากหรอกครับ จ่ายสองลงทิตันโอ้โหจ่ายแบบนี้พร้อมจบครับ โอ้โห แล้วลงกาเวนเลยครับ นี่วัดใจอยู่นะครับ ว่าจะปิดหรือไม่ โอ้แล้วอุ้ยแล้วโม่กดเทคดาบครับโม่เป็นเจ้ากล้าดียังไงครับ โอ้แล้วเหมือนคุณโดมไม่สนใจครับตีไปก่อนครับ โหเปิดโดมครับ อาเธอร์ตีครับ เปิดอูดครับแล้วตีหนึ่งทีโอ้แหมกำบ่ออ้ายครับ เอ้ยแหมอ้ายก็ครับผมหยุดการโจมตีครับโหใบนี้ใบใหม่จากกล่อง บี ที ศูนย์แปดครับ โอ้โหยังไม่แพ้ครับ และไลท์ไลท์การเริ่มจากโดมครับแล้วตามด้วยอูดครับอย่างนี้เรื่องมันสองข้อครับ โหเหมือนจะเป็นฝ่ายคุณท็อปบุกคืนแล้วครับ เก็บมาเป็นทิตันครับและ magic card ที่คุณท็อปเลือก โอ้โหคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นเลือกมันหรือเปล่าถ้ามันได้สองข้ออย่างนี้มันได้เปรียบมากเลยนะครับ โอ้แต่ไม่มีเลือกมันครับสำหรับคุณท็อป มันเป็นความเจริญนะโอ้โห ไม่รู้ว่าไม่ได้ใส่หรือยังไม่ได้ใช้ครับสำหรับเลือกมัน โอ้แล้วเหมือนจะกดความเจริญเลยครับหรือเปล่าครับ กดความเจริญเลยครับโอ้มือหมดครับเล่นลำได้เลยครับ โอ้โหคุณโดมบอกลำได้เลยแต่ว่าคุณท็อป โอ้โห คุณท็อปต้องเคลียร์บอร์ดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่ลงอะไร turn หน้าจบของจริงแล้วครับ โอ้โหอย่างนี้ยากแล้วครับสำหรับคุณท็อป อวตารฝั่งเขาใหญ่เหลือเกินแล้วจ่ายสี่ครับ ด้วย ลูกค้าชาบูลงเป็นลาเซลอสเปิดสองขอทิตันโอ้แล้วไม่ใช่ทิตันโอไซนะครับสำหรับเลือกมันแต่ยังไม่ลงหลุมครับได้มาเป็นทิตันครับ ถ้าเป็นสีแดง power บวกหนึ่งครับ โอ้โห ถ้าเป็นทิตันช็อตนี้อาจจะ แก้แก้บอร์ดได้อยู่ครับแต่มันไม่ใช่ครับ โอ้โหแล้วมันจะเคลียร์ยังไงครับเนี่ย บีดีเวียพาวสี่ครับ อาร์เธอร์พาวห้าครับ ตอนนี้กาเวนมันยืนใหญ่ครับแต่กาเวนไม่มีโล่มนุษย์นะครับตอนนี้เพราะว่าอ่านอนไปอยู่ โอ้แล้วเหมือนจะจ่ายเจมลงอะไรสักอย่างครับมองไม่ชัดเหมือนกันครับ อุ้ย จ่ายเท่าไหร่ไม่แน่ใจครับโอ้จ่ายหกครับลงกาเวนครับจ่ายสามครับลงฮอนครับโอ้ต้องตีเคลียร์ครับ มือคุณโดมก็หมดครับแต่ถ้าโดนตีเคลียร์ late game นะครับเหมือนมันจะฟื้นทรัพยากรไม่ทันนะครับอย่างนี้ เพราะถ้าจั่วทีละสามแล้วต้องมานั่งแก้บอร์ดเขาอีกทีนึงเนี่ยน่าจะเหนื่อยครับ โอ้โหแล้วคุณท็อปเล่นท่าเดิมเลยครับ เอาดาบมอเด็กครับติดให้ใครสักคนหนึ่งเมื่อตีเสร็จนะครับ เราจะทำลาย magic ครับผม magic card ครับผมก็ทำลายของอาร์เธอร์ไปเลยครับ โหนี่ครับผู้มีประสบการณ์ครับกำลังจะเคลียร์แล้วครับ ตอนนี้กาเวนน่าจะบวกพาวเป็นพาวห้าครับผม จากดาบของมอเด็กครับบวกอีกหนึ่งครับ โอ้แล้วตีทิตันเลยครับผมไม่สนใจครับแล้วก็ทำลายไปเลยครับสำหรับดาบเอ็กคาลิเบอร์จาก ดาบของมอเด็กครับดาบแดงครับแล้วตีห้าชนห้าไปเลยครับ โอ้โหแล้วอย่างนี้คุณโดมโอ้เหลือตัวเดียวครับ คุณโดมจั่วสามขอเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพื่อจบเกมครับ เพื่ออะไรโอ้โหแล้วจั่วมาเป็นทิตันสองตัวอย่างนี้เหมือนจะรู้แล้วครับ ว่าไม่น่ารอดครับ แต่ถ้าลงอีกตัวหนึ่งกันบ้านก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่าเราจ่ายทิตันลงทิตันได้นะครับแล้วกดโม่เทคดาบเลยครับ เอาดาบอะไรมาติดครับดาบเขียวอยู่แล้วครับ กาเวนจะได้เผาเผาหกครับ อุ้ยแล้วเหมือนจะ เอาดาบแดงมาคืนครับ เหมือนจะเอาดาบแดงหรือเปล่าหรือว่าเป็นดาบเขียวเป็นดาบเขียวครับ ดาบเขียวบอกว่าห้ามใช้โล่มนุษย์ครับ แล้วพาหกอย่างนี้หกตีไปที่หกตีไปที่สองและมี react หรือเปล่า ไม่มี react ครับเกมยังไม่จบนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับช็อตนี้ ยังไม่จบอุ้ยแล้วอย่างนี้คุณท็อปโจทย์ได้อะไรมองไม่ชัดเลยครับแต่คิดว่าน่าจะ turn สุดโอ้โห พระเจ้าช่วยครับเปิดโอ้โหเปิดหน้าต่างยังไม่ทันไรเลยครับโดนชายก่อนกำลังจะได้เห็นผู้ชนะแล้วเชียว เฮ้ยแต่ว่าโอ้แล้วกดกดล้านครับ กดล้านวัดมาเงี้ยวงอแงครับแล้วคุณโดมเป็นอะไรโอ้เป็นกาเวนครับ โอ้อย่างนี้ไม่ดีนะครับสำหรับคุณท็อปครับ เพราะว่าไม่มีตัวตีเคลียร์กาเวนอย่างนี้โอ้โห หน้าหน้าซีดแล้วครับโอ้โหแล้วมืออีกใบหนึ่ง ถือเป็นอะไรไม่แน่ใจครับ โอลิเบียกดดาบทิ้งเลยครับ โอ้คุณโดมยิ้มนะครับชัยชนะกำลังจะเข้ามาแล้วครับสำหรับ turn ต่อไป คุณโดมขอแค่ลงอีกหนึ่งอวตารครับแล้วจบเกมครับจั่วมาเป็น จั่วมาเป็นโอ้โหจั่วอาเธอร์อีกโอ้โห ไอ้นี่มันตาอะไรครับเนี่ยเห็นแต่อืออาเธอร์เต็มไปหมดครับ โอ้โหแล้วพลังแฝงครับแต่มันไม่ช่วยครับช่วยไหมอ๋อนี่ใช้เฉยๆครับเพราะว่ามือไม่มีอะไรแล้ว โหเกมนี้โคตรมันเลยครับเป็นฝั่งคุณโดมชนะไปครับฝั่งขวาครับขอบคุณมากครับ